สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องของ MGC นะคะ วันนี้เนี่ยทางช่องมีรายการใหม่มานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกัน แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยหากท่านใดที่ติดตามช่องของเราแล้ว จะทราบว่าช่องของเราเนี่ย ทำผลิตโมเดลเราออกแบบแล้วก็ผลิตโมเดลแนวผีไทยนะคะ แล้วก็มีกลุ่มสัตว์หิมพานต์ด้วย โดยที่ตัวแรกของเรานะคะ ที่เป็นโมเดลผีตัวแรกเลยของเราที่ออกมาก็จะเป็นผีกระสือ ตัวที่สองจะเป็นผีเปรต แล้วก็ตัวที่สามคือผีนางรำ นอกจากนั้นยังมีสัตว์หิมพานต์อีกสองตัวที่ทำออกมาเป็นโมเดลแล้วก็คือ วลีกุญชรและมักกะลีผลค่ะ ทีนี้เนี่ยรายการใหม่ของเราที่เริ่มวันนี้เป็นวันแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเล่าเรื่องผี เรื่องผีเนี่ยมันจะมาจากหนังสือที่เรา อ่านมาหาข้อมูลมา แล้วก็จะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟัง หนังสือแต่ละเล่มที่เรานำมาเล่านะคะ จะมีการตีพิมพ์ไปแล้ว บางท่านอาจจะได้อ่านแล้ว แต่บางท่านอาจจะยังไม่ได้อ่าน ซึ่งทางเราจะเลือกเรื่องต่างๆเนี่ยทยอยมาเล่าทุกท่านฟังกัน โดยที่คาดไว้ว่าจะนำมาเล่าสัปดาห์ละเรื่อง อันนี้จริงๆแล้วพยายามจะทำให้ได้สัปดาห์ละเรื่อง หรืออาจจะเป็นรายสะดวก ยังไงก็ตามรบกวนติดตามชมนะคะ รบกวน Subscribe หรือกดไลค์หรือกดแชร์ตามสะดวกได้เลยนะคะ แล้วก็เมื่อจบเรื่องแล้วเนี่ยทางเราก็จะมีการเล่นเกม หากท่านใดสนใจร่วมเล่นเกมกับเรา เราจะมีรางวัลให้ แจ้งอีกทีตอนหลังรายการนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรับชมได้เลยค่ะ